สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะขอมาแนะนำวิธีการเล่น Guide Tone กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมยกตัวอย่างในบลูส์ที่เป็น 12 บาร์บลูส์นะครับ ในคีย์ C ครับ ก็จะมีคอร์ด C7 คอร์ด F7 คอร์ด G7 ครับ มีแค่ 3 คอร์ด แต่ทีนี้ผมจะตัดตัวที่ 1 ออก แล้วก็ตัดตัวที่ 5 ออกนะครับ จะเหลือไว้ ตัวที่สำคัญก็คือตัวที่ 3 แล้วก็ตัวที่ 7 นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของ guide tone ก็คือตัวที่ 3 ตัวที่ 7 เราจะตัดตัว root ออก ตัดตัวที่ 5 ออกนะครับ เราจับคอร์ด C7 ฟอร์มนี้ ตัว root ก็อยู่ที่นิ้วนางเห็นไหมครับ คือโน้ตตัว C นิ้วชี้ก็โน้ตตัว C ครับ ผมก็เลยตัดออกนะครับ ฟอร์มนี้ไม่มีตัว 5 ครับ ก็เลยเหลือแค่ตัว E กับตัว B flat ครับ คอร์ด C7 ผมเลยเล่นแค่นี้ครับ ต่อไปคอร์ด F7 นะครับ คอร์ด F7 ตัดตัว root ออกครับ นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วนางเป็นตัวที่ 5 ตัดออกครับ เหลือไว้ตัว 3 ตัว flat 7 ครับ นิ้วชี้ตัว E flat ซึ่งตัว 3 กับตัว flat 7 เนี่ยเป็นตัวที่ มีความสำคัญนะครับ ตัว 3 เป็นตัวที่บ่งบอกว่าเป็นลักษณะของคอร์ด major หรือว่า minor ส่วนตัว 7 flat 7 อะไรพวกนี้เป็นลักษณะที่บ่งบอกถึงความเป็น major 7 dominant 7 อะไรพวกนี้นะครับ ฉะนั้นคอร์ด F7 เลยจับแค่นี้พอครับ ต่อไปไปคอร์ด G7 นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ ตัดตัว root ออก อันนี้ตัว 5 ครับนิ้วนาง ก็เหลือแค่ 3 แล้วก็ flat 7 ฉะนั้น C7 จับแบบนี้ครับ F7 ครับ C7 ครับ F7 ครับ C7 G7 F7 C7 ครับ ส่งด้วย G7 เห็นไหมครับว่าเราเล่นแค่นี้ก็ได้เหมือนกัน เวลาที่เราเอาไปเล่นกับ band มีมือกีตาร์อีกคนหนึ่งหรือว่ามีมือเปียโนอีกคนหนึ่งนะครับ ถ้าเราไปจับเต็มก็อาจจะไปทับลายกับเขาได้ ฉะนั้นก็ลองประยุกต์ใช้แค่นี้ได้นะครับ เล่นเป็นลูกเล่นอะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ผมเปลี่ยนฟอร์มนิดนึงครับ จากฟอร์มนี้มาเล่นฟอร์มสาย 5 กับสาย 4 นะครับ C7 ครับ F G ตรงนี้ครับ เสียงเดิมเลยครับ แค่ย้ายสายเฉย ทีนี้จะใส่ pentatonic minor เข้าไปนะครับ ก็คือ C pentatonic minor เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องย้ายมาเล่นฟอร์มนี้นะครับ โดยที่เรายังเล่นคอร์ด C7 อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ไปคอร์ด F7 กลับไปคอร์ด C7 ไป F7 ครับ เราจะไล่ขึ้นหรือไล่ลงก็ได้นะครับ ลองดีไซน์ดู กลับไป C ไป G7 ครับ เราอาจจะย้ายนิ้วนิดนึง กลับไป F ครับ ไป C ส่งด้วย G ครับ เห็นไหมครับว่าเราจะได้ finger style โดยที่เราเอามาประยุกต์ใช้กับ Guide Tone นะครับ แล้วก็มีทั้งคอร์ดแล้วก็เมโลดี้ซึ่งเป็นการเล่นเมโลดี้ด้วยการใช้นิ้วที่เหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่ก็คือนิ้วชี้กับนิ้วก้อยเห็นไหมครับ ทีนี้เราอาจจะเปลี่ยนจากการไล่จากตัวนี้เป็นสเกลเราอาจจะเริ่มที่ตัวอื่นบ้างนะครับ จะได้ไม่ดูเป็น pattern เกินไปอะไรลักษณะนี้ครับ ยังไงก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับ Guide Tone มีความสำคัญมากครับ สวัสดีครับ